อ๋อ สะออน แม่บักไงเลยพ่อเก็บไปหนึ่ง
พ่อเก็บดอกจ้ะ
มือมันหน่อยเนาะ มือนี้มาหอดป้า พี่น้องหอดป้าบักแตงพ่อสอนไหลกูน่ะนี่ตะหมาบักไง อันพูดหนักแต่วะ หนักหนัก ป้าจากโลว่ะ เพิ่นว่ามาอยู่ซื้ออยู่สวน ได้หลาย ก็เลยมาเอาอยู่สวน ก็ได้เก็บเอง เสียงพร้อมกินแล้วพี่น้อง เสียงมันสิดังหลวมๆโอ้ยยามเก็บผลผลิตจังสีเป็นตาดีใจน้ำเพิ่นเนาะ ได้หลาย อันเป็นยังไงคือไอคักแท้ยายอ่อน แม่งสมัครบักแตง อืม แต่ว่าสีเหลืองบ่ทันจัดปานใดอันที่เราเอาไปมื้อน่ะ
เพราะว่าเฮาเฮาปิดจัดบ่ได้
เด้อ
บักแตงจ้ะคันปิดจัดมันสิเละเลย เอาไปบ่ม
ต้องให้ไปสุกอยู่นำลูกค้าเนาะ
แม่น
แตงมันนี่สุกคักบ่เนี่ย
แม่น
อืมบักไงเลย ว้ายมาบักไงคือกันนี่ โอ้จบไปบ่ไหว ไปเข้าไปเบิ่งหมากสีเหลือง เพิ่นล่อเอาขึ้นรถอยู่เพิ่น พร้อมออกจำหน่าย
ไปจะไปส่ง
เก็บไว้รอลูกค้าแต่ว่าเพิ่นก็หาแนวมาปกเพราะว่าย่านมัน ร้อนแดดย่านมันลวก
เหลืออยู่ถุงนึง เพราะว่ามันนั่น อิหยังมันนั่นแหม